ครับก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยครับค่าเงินดองเนี่ยอยู่ที่ 24,280 ดองต่อ US ดอลลาร์นะครับณวันนี้อยู่ที่ 25,480 เพราะนั้นก็คือ devalue จากเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยประมาณ 5%
โอ
แต่ถ้าเอาแฟร์ๆจริงๆเนี่ยเราเทียบ
้
เวียดนามดองกับ currency อื่นใน regional นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไทยบาทที่ devalue ไปแล้วเกือบ 7% นะครับ
อืม
Japanese yen เนี่ย devalue ไป 11% นะครับ Indonesian ringgit เนี่ยก็มากกว่า 4% ไต้หวันดอลลาร์ก็มากกว่า 4% จริงๆเนี่ย currency เขาก็ไม่ได้ devalue มากนะครับ จริงๆก็ใกล้เคียงกับregional นี้ นะครับ และนอกจากนั้นก็คือว่าถ้าเราไปดูย้อนหลังตั้งแต่ปี
อืม
2020 เนี่ยจนถึงปัจจุบันเป็นเวลาเกือบ 5 ปีเนี่ยนะครับ เอาดอลลาร์เอาดองเทียบกับดอลลาร์เนี่ย ดองเนี่ย devalue against US dollar ประมาณ 10%เองครับ แต่ถ้าเอาไทยบาทย้อนหลังเมื่อปี 2020 จนถึงปัจจุบันเนี่ยไทยบาท devalue มากกว่า 21%นะครับ เท่ากับอะไร
โอ้
เท่ากับว่าในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เงินดองเนี่ย appreciate against ไทยบาทเนี่ย10กว่าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ต้องเรียนว่าสาเหตุหลักๆในช่วงนี้ก็เป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าอย่างที่เราก็รู้ว่าเฟดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะลดดอกเบี้ยช้าลงถูกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย US ดอลลาร์เนี่ยมันก็แข็งค่าขึ้น against all currency แน่นอนเวียดนามดองก็ได้รับผลกระทบตัวนี้เหมือนกัน นะครับ และนอกจากนั้นก็คือว่าในช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยไม่ค่อยจะเขาเรียกนะการบริโภคไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็รัฐบาลเวียดนามเนี่ยพยายามลดดอกเบี้ย ลง ลดดอกเบี้ยลงนะครับ อย่างเช่น อัตราดอกเบี้ย นโยบายอยู่ที่ 4.5 แต่นโยบอัตราดอกเบี้ยใน market rate เนี่ยเคยลดลงถึง 0.5 นะครับ
อืม
ถึง 3-4% เพราะอะไรครับ เพราะต้องการกระตุ้นการผลิตการบริโภคให้ประชาชนเนี่ยมีภาระดอกเบี้ยที่ต่ำสุดจะได้มีการลงทุนการบริโภคมากขึ้น นะครับพอเป็นอย่างนี้เนี่ยพอเฟดแข็งค่า US ดอลลาร์แข็งขึ้นมากๆ แล้วดอกเบี้ยดองต่ำกว่า US ดอลลาร์เนี่ยทำให้เงินดองเนี่ย devalue พรวดเดียวเลยนะครับ ก็ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมก็บอกมันไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะอะไร เพราะรัฐบาลเนี่ยมาตรการที่เขาทำก็คือวันนี้เขาขึ้นดอกเบี้ยกลับมาแล้ว ทำให้ดอกเบี้ยดองเนี่ยนะครับ จากเดิมที่อยู่ที่ 0% 0.5 3%อะไรเนี่ยตอนนี้อยู่ที่5ถึง5.5 ก็ใกล้เคียงกับเฟด อันนี้ก็ทำให้ค่าเงินเนี่ยก็ชะลอที่จะ devalue ลง นะครับ
อืมแล้วถ้ามาตรการแบบนี้เนี่ยถ้าเรานำมาใช้กับการลดดอกเบี้ยลงเนี่ยมันจะมีผลกระทบแบบเดียวกันกับที่เวียดนามไหมครับ
ก็อันนี้แล้วแต่นโยบายของประเทศไทยอะครับ ก็คืออย่างเวียดนามเนี่ยเขาต้องการ กระตุ้นเศรษฐกิจทุกจังหวะไงครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคิดว่าเขาคุมเงินเฟ้อได้ เขาก็ลดดอกเบี้ยเลย เพื่อจะให้เกิดการลงทุนการบริโภค อย่างของเมืองไทยเนี่ยอาจจะอยู่ในอีกมิติหนึ่ง อันนี้ผมว่าต้องปรึกษาแบงก์ชาติดีกว่า
<laughs> แล้วในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับจะประเมินกันว่าเราจะนักลงทุนไทยเนี่ยจะต้องไปในทิศทางไหนอะครับ
ผมต้องบอกว่านักลงทุนไทยที่อยู่ที่เนี่ยเขาก็อยู่กันมาหลายปีนะครับ ก็อย่างในช่วง
ฮะ
10 ปีที่ผ่านมาต้องบอกนะครับเวียดนามดองเนี่ยเทียบกับ US ดอลลาร์เนี่ยเคย devalue สูงสุดต่อปีนี่แค่ 5%เองนะครับ
อืม
อ
แล้วก็เคยืแข็งค่าขึ้นสูงสุดก็คือประมาณ
ม
1.9%แต่ทุกปีเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณ 2-3%เพราะนักลงทุนไทยที่อยู่ที่เนี่ยเขาจะเคยชินอยู่แล้วว่าเดี๋ยวมันพอมันคือเวียดนามดองรัฐบาลเวียดนามเนี่ยเขาพยายามสร้าง stability ของประเทศเขา และที่สำคัญคือ fundamental เขาค่อนข้างดี
อืม
นะครับ อย่างเช่น current account เขาเนี่ยไม่ได้ negative นะครับ ยังบวกอยู่
อืม
แล้วเขาก็ได้ดุลการค้าปีในช่วง 3 เดือนแรกเนี่ยเกือบ 3 แสนล้านบาทนะครับ แล้วการลงทุนก็เติบโตนะ FDI เนี่ยช่วง3เดือนแรกก็ได้เกือบ 3 แสนกว่าล้านบาทนะครับ แล้วก็ค่าเงินก็ค่าไอเงินเฟ้อก็อยู่ประมาณ 3%กว่าๆแล้วก็reserve ก็มีประมาณ100 billion 3-4 เดือนของการนำเข้าคือ fundamental ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรบอกว่ามันน่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่านักลงทุนไทยเนี่ยเขาอยู่ที่นี่เขาก็เคยชินแล้ว
อืม
แต่แน่นอนส่วนใหญ่นักลงทุนไทยเนี่ยเขาจะปิดภาระความเสี่ยงเขาด้วยการกู้เป็นเงินดองไปเกือบทั้งหมดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีภาระ
อืม
US ดอลลาร์เขาก็ไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่
อืม
อืม แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ด่องลงขนาดนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับเราแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยไปที่เวียดนามจะรู้สึกว่าเออแบบราคาเนี่ยดี <laughs> สมควรจะไปใช่ไหมหรือยังไงครับ
ก็ปีนี้ถ้าเทียบระหว่างบาทกับดองเนี่ย บาทก็จะแข็งค่าไอ้บาทจะอ่อนค่าดองประมาณ 3%ผมคิดว่าไม่เยอะหรอกครับ ตอนนี้นักลงทุนไทยไอ้นักท่องเที่ยวไทยก็เห็นไปเที่ยวดานังเที่ยวโฮจิมินห์เยอะแยะเต็มไปหมด
อืม ได้ไปหมดเลย <laughs> ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วการที่ค่าเงินของเขาเนี่ยลดขนาดนี้เนี่ยนะครับมันทำให้การส่งออกของเขานี่ดีขึ้นไหมครับ
ดีครับ การส่งออกของเขาปีนี้เติบโต 15.7%ครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าในหลายปีที่ผ่านมาเนื่องจากเขาได้ผลประโยชน์จาก trade war ระหว่างอเมริกากับจีนถูกไหม
อืม
ธุรกิจจีนที่ส่งออกไปอเมริกาไม่ได้ก็มาตั้งฐานการผลิตที่นี่ แล้วพวกอิเล็กทรอนิกส์ มือถือต่างๆ ไม่ว่าเสี่ยวมี่ Apple Samsung อะไรพวกนี้เขามาตั้งฐานการผลิตที่เวียดนาม เพราะฉะนั้นเวลาที่การลงทุน FDI เยอะๆในหลายปีที่ผ่านมามันก็เป็นอานิสงส์ทำให้เขาส่งออกเติบโตได้ดีครับ
อืม
แล้วจะเติบโตได้มากกว่านี้อีกในอนาคตเพราะวันนี้อิเล็กทรอนิกส์กำลังจะ move มาสู่เวียดนามอีก
อืม ในทะ
ไอ เซมิคอนดักเตอร์ครับ
อืม
อ๋อ อย่างตอนนี้เนี่ยครับ คุณธนาบดีอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับถ้าเกิดว่านักลงทุนไทยอยากจะใช้ข้อได้เปรียบของเวียดนามที่เขามีกับเขาเรียกข้อตกลงกับประเทศอื่นๆไม่ว่าจะเป็น CPCTT อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศอื่นๆเนี่ยคิดว่านักลงทุนของเราเนี่ยควรจะไป เจาะหรือว่าไปลงทุนทางด้านไหนครับ
คืออย่างนี้ครับคือวันนี้ผมคิดว่านักลงทุนไทยที่อยู่เมืองไทยเนี่ยยอดขายจะไม่ค่อยเติบโตเพราะตลาดเราเนี่ยก็การบริโภคลดลง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเวียดนามวันนี้เป็นตลาดที่มีประมาณประชากร100 ล้านคนแล้วก็หนุ่มสาว 93 94 ล้านคนนะฮะอายุต่ำกว่า 60 เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคมหาศาลนี่คือข้อแรกคือได้เรื่องของตลาด สองก็คือเรื่องของ raw mat ก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมในเวียดนามเนี่ยค่อนข้างเพียบพร้อมมี supply chain ใน เหล็กนะครับ agricultural raw material ที่ถูกนะครับ แล้วก็พวก อุตสาหรองเท้าเฟอร์นิเจอร์ อะไรต่างๆ เหล่านี้มันมี raw material ที่อาจจะ competitive กับเมืองไทย และที่สามคือว่าต้นทุนการผลิตส่วนใหญ่ที่ผลิตในเวียดนามนี่จะถูกกว่าเมืองไทย
อืม
และยังได้ FTA ในการส่งออก ผมคิดว่าบริษัทไทยวันนี้ถ้าคิดว่าเรามีปัญหาเรื่องตลาด slow down ลงส่งออกยากขึ้นนะครับ และการผลิตแพงเนี่ยผมคิดว่ามาที่เวียดนาม จะดีมาก
อืม
ค่าไฟเวียดนามถูกกว่าเมืองไทยครึ่งหนึ่งครับ
อู้
โอ้ค่ะพูดถึงเรื่องค่าไฟเรื่องไฟฟ้าเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เวียดนามเหมือนจะมีปัญหาเรื่องไฟฟ้าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อืม
ก็ปีนี้รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับ เพราะปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดไฟดับประมาณช่วงเอลนิโน2 week
อืม
ทำให้เขาเสีย ขนาดปลดผู้ว่าการไฟฟ้าเลยนะ
โอ้
ค่ะเรื่องใหญ่เรื่องโต
เพราะฉะนั้นปีนี้ ได้เพราะฉะนั้นปีนี้เขานายกเนี่ยยืนหัวแถวตั้งแต่ต้นปีแล้วครับแล้วประชุมกับการไฟฟ้าผู้ผลิตไฟฟ้าทั้งหมดของเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็ ประชุมไปถึงกับคนที่supply ถ่านหินนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งบอกให้เตรียมแก๊สเตรียมถ่านหินไว้ให้พร้อม เพราะฉะนั้นเนี่ยนายกเนี่ยประชุมเองทุกอาทิตย์เลยครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้มันถูก address แล้วล่ะแล้วก็ วันนี้ก็คงจะบริหารแล้วอีกอย่างคือเอลนิโนมันปีนี้ไม่ใช่เอลนิโนวันนี้เป็น
ลันยา
อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบก็อาจจะไม่รุนแรงเหมือนปีที่แล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาน่าจะ handle ได้ครับ
อืมแล้วเรื่องของการเมืองของเวียดนามล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าในช่วงเวลา2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นเปลี่ยนประธานาธิบดีเปลี่ยนนายกเปลี่ยนคณะรัฐมนตรี
อืม แล้วก็มีการไล่บี
มีหลายคนเออ้
เรื่องคอร์รัปชันทั้งภาค
ใช่
ครับ
เอกชนเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีส่วน
ตอน
เนี่ย
อืมตอนนี้นิ่งยังครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับก็ คือต้องบอกมันเป็นนโยบายของท่านประธานพรรคอะครับ
ฮะ
อื
มิสเตอร์เหวียนฟู่จง ซึ่งปัจจุบันอายุ
อืม
ม
80อ่ะใน 10 ปีที่ผ่านมาก็คือ ท่านต้องการ clean up ระบบให้หมด เพราะว่า พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยจะอยู่ได้ก็คือต้องสร้างความพอใจแล้วก็สร้างความเจริญแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชน ในอดีตเนี่ยมันก็มีคอร์รัปชันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาพยายาม
ฮะ
clean up ผมต้องบอกเลยเขาประสบความสำเร็จมากนะครับ คือว่าพอเขา
อืม
clean up อย่างเงี้ยผมไปถามคนเวียดนามเอ้ยคุณ comfortable กับเรื่องแบบนี้โอ้ยทุกคน happy หมดฮะ
อืม
ว่าพวกที่มีปัญหาแล้วอีกอย่างคือการตอนนี้เขาต้องจัดสรรผู้นำรุ่นใหม่ที่จะขึ้นมาปกครองพรรคในเทอมต่อไปก็คือ 2026 ถูกไหมครับ
ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการทำ due diligence การดูทั้งหมดเพื่อให้หาคนดีขึ้นมาครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ
อืม
แล้วต้องบอกว่าบทรุนแรงมากเขาไม่ได้แค่จับอย่างเดียวนะเขายึดทรัพย์
โอ้โห
อืม
เขา
นะครับแล้วอะไรก็ตามที่สร้างความเสียหายให้ประเทศเกิน1 ล้านบาทเนี่ย กฎหมายก็คือติดคุกตลอดชีวิตหรือไม่ก็ต้องยิงเป้าครับ
อืม
อืมก็ลงโทษบังคับใช้กฎหมายรุนแรงมากทีเดียวนะคะก็มีให้เห็นกันหลายเคสแล้วนะคะในช่วงที่ผ่านมา
อืม
อืม ค่ะในช่วงนี้มีเรื่องอะไรอีกที่จะต้องจับตาบ้างคะสำหรับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องค่าเงินของเวียดนามผลกระทบต่างๆที่มันอาจจะส่งผล
ก็ช่วงนี้อย่างที่ได้เรียนคือการบริโภคในประเทศเนื่องจากเขาเรียกอะไรนะเขาก็คนเวียดนามยังไม่ค่อยมั่นใจเศรษฐกิจเพราะว่าการส่งออกในปีที่แล้วเขาเติบโตไม่ดีถูกไหมฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เวียดนามทำก็คือพยายามกระตุ้นการบริโภคการลงทุน ไม่ว่าจะลดดอกเบี้ยเมื่อเขาสามารถลดได้สองเขาลด VAT ลงจาก 10 เหลือ 8% นะครับพยายามกระตุ้นยอดขายรถด้วยการจะลดภาษี tax ภาษีจดทะเบียนลง 50% อะไรพวกนี้เพื่อคือเขาทำทุกอย่างเพื่อกระตุ้นนะและนอกจากนั้นเขามีนโยบายที่จะ ลงทุนเรื่อง infrastructure ปีละล้านล้านถูกไหมทุกวันนี้เขาพยายาม บี้ทุก บี้เอกราชการทุก unit เลยให้ disburse เงินเพื่อจะได้มีเงินกระจายลงสู่เศรษฐภาคการลงทุนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคือเขาทำทุกอย่างเลยอ่ะ
คือเขาไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณยังไม่มาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ คือต้องบอกว่า public debt ของเขาเนี่ยปัจจุบันเขาอยู่แค่ 37%เองครับ 38%ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่แข็งแรงมากครับ
ต่ำมาก
ประเทศไทยรู้สึกจะอยู่
อืม
67 มั้งครับ
ใช่ครึ่งต่อครึ่ง
อืมค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเขาก็มีงบประมาณเหลือเฟือที่จะเอามาลงทุนเรื่อง infra ครับ
อ
อืมื
มค่ะคุณธนบดีคะเรามีอีกสักหนึ่งนาทีนะคะจากสถานการณ์เศรษฐกิจรวมถึงเรื่องค่าเงินที่อ่อนลงต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์ของเวียดนามเนี่ยนักลงทุนไทยจากที่คุณธนบดีได้คลุกคลีได้ใกล้ชิดมาเนี่ยมีความกังวลกับสถานการณ์เรื่องค่าเงินมากน้อยแค่ไหนคะ
อย่างที่เรียนนะครับ คนบริษัทไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์จากปี 98 แล้วเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขากู้เวียดนามดองเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีปัญหาแต่ในช่วงนี้ก็จะมีปัญหานิดนึงก็คือเรื่องถ้าเกิด raw material ต้องการนำเข้าอย่างเงี้ยครับเขาก็จะต้องโดน spread ของอัตราแลกเปลี่ยน
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
คือถ้าอยู่นานๆแล้วก็จะรู้ว่าเดี๋ยวพอเฟดเนี่ยจะลดดอกเบี้ยใน quarter 3นะครับเดี๋ยวเวียดนามดองก็จะแข็งค่าขึ้นกลับมา เนี่ยเหตุการณ์นี้เคยเกิดมาแล้วเมื่อปี 2022 ครับ ดอง devalue ภายใน 2-3 เดือนเนี่ยไป 8-9%เลย แต่พอปลายปีนี้ก็แข็งกลับมาเหลือ devalue แค่ 3% เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่เขามีประสบการณ์แล้วครับไม่น่ากลัว
อืม